ต้องทำให้ได้อะไม่ใช่ว่าอีกคน
ต้องอยู่ให้ได้เออ
อีกคนเหมือนกับอีกคนตายเราจะตายตามมันไม่ใช่ไงเพราะความยังไงเราโมโหด้วยหรืออะไรด้วยก็เลยขับรถเอง
กระโดดขึ้นขับเลย
ใช่ ก็
ทั้งๆที่ไม่เคยหัด
ไม่เคยไม่เคย
มาเยอะไหม
<laughs> เยอะมากเลย เขาเขามาเยอะมากเลย
<laughs> พอพอพูดถึง เอฟ ซี นี่ยิ้มแป้นเลยนะ แสดงว่า
ก็ดีใจอะนะคนนะนะ
ดีใจนะ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออออสก็ขอขอบคุณมากๆเลย
ทำให้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตีสี่นิดนิดตีสี่ครึ่งยังไม่รู้
ใกล้
<laughs> นาฬิกาเรือนนั้นมันผลุบลงไปอะตีสี่ครึ่ง
ใช่ใช่ตีสี่ตีสี่ครึ่งตีสี่ครึ่ง
ตามเวลาอยู่กับเจ๊อ๊อดนะ แต่ว่าเจ๊อ๊อดกำลังจะทำอะไรเนี่ย
พะแนงหมูค่ะ
พะแนงหมู เอฟ ซี อย่าเพิ่งร้องนะว่าเอ้ยพะแนงหมู
อย่าร้องว่าเบื่อนะ
ทำไปหลายเที่ยวแล้ว เอ้าจะพูดว่าเบื่อได้ยังไงในเมื่อเป็นเมนูขายดีอ่ะ
ขายดีไม่ใช่คือถ่ายแล้วไง
เออ ถ่ายแล้ว
ไอ้ที่ว่าเบื่อคือถ่ายแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ถามละถ่ายอะไรอะไรไงเจ๊อ๊อดทำไป แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ เอฟ ซี ร้องขอมาว่า คือเรียกว่าฮอตฮิตติดกระแสเจ๊อ๊อดอะพอออกไปปุ๊บคนเข้ามาดูเยอะมาก แล้วแล้วหลังจากถ่ายทำไปก็ เอฟ ซี ตามมาที่นี่เยอะไหมเอางี้ก่อน
เยอะมากเลย
เยอะมากเลยเหรอไอ้ยังไงมั่งมา
ใช่มาไกลๆทั้งนั้นเลยยังสงสารเลยเขามาแล้วไม่ทันบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาไกลๆอ่ะ
เออ
ทีนี้ก็เลยบอกเวลาบอกที่ร้านนะถ้าจะ ซื้อพวกแกงพวกอะไรโทรมาสั่งล่วงหน้า
อืม
แล้วก็สิบโมงก็ที่ร้านก็เก็บเลยไม่ไม่ไม่รอลูกค้าแล้ว
ใช่ ไม่มีใครบ้าอย่างผมมามันตีสามตีสี่กันแบบนี้นะ
<laughs> เพราะอะไรแม่ค้าก็ตื่นดึกแล้วไงตีหนึ่งก็ตื่นแล้วเงี้ย
ตีหนึ่งก็ตื่น แต่เจ๊อ๊อดเกรงใจผมเจ๊อ๊อดไม่ต้องเกรงใจกับเชฟทองผมก็ตีสามอย่างนี้แหละ แล้วก็กับเฮียเออร์กับอะไรก็ไปแบบเนี้ย บางทีไปเราไปเรากลัวว่าเราจะสายรบกวนเขาใช่ไหม
อ๋อ
ไปนั่งรอร้านเขาเปิดอ่ะ อ่ะแต่คลิปนี้ในเมื่อเท้าความอย่างนี้แล้วมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะว่าเจ๊อ๊อดเขาเป็นใครอ่ะเชฟทองอ่ะรู้จัก
อ๋อ
เออตรงนี้แต่ว่าเจ๊อ๊อดอยู่ๆพอคลิปออกไป คลิปสองคลิปโดยเฉพาะโดยเฉพาะคลิปเนี้ยพะแนงเนี่ยคนเข้ามาดูอ่าแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่คนเข้ามาดู เป็นแสนแล้วอ่ะ ก็คือนี่ นี่
ผักดองผัด
ผัดผัดผักกาดดองอ่า เจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อด อ่าส่วนมากคนก็จะรู้จักเจ๊อ๊อดว่าอยู่ตลาดพลู
ใช่
ใช่ไหมอ่าเรื่องร้านเราก่อนร้านเรา ร้านเจ๊อ๊อดขายอะไรเป็นหลัก
ขายผลไม้จ้ะขายสับปะรดแตงโม
เริ่มต้นขายพวกนี้
ใช่มะม่วง
เนี่ยสับ
ตามฤดูกาลอ่ะคือผลไม้ใช่
ตามฤดูกาล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ตัวนี้
แต่ทุเรียนไม่ขาย <laughs> ฤดูกาลไม่ได้ขาย
ทุเรียนไม่ขาย ขายยากมันมีหนาม
ใช่
อ่าแล้วยังไงความเป็นมาทำไมอยู่ๆมาขาย
แล้วแถวบ้านไม่มีปลูกด้วยไง
เออ
แถวบ้านนครปฐมไม่มีปลูกทุเรียนไม่มี
อ่า แล้วแล้วยังไงทำไมมากลายเป็นขายแกงได้เนี่ย
อ๋อพอดีน้องที่ขายแกงอยู่ปกติเขาอยู่หน้าร้านกาแฟสุริยา
น้องแท้
น้องแท้ๆเลยพ่อเดียวแม่เดียวกันเลย แล้วเขาเป็นไอเนี้ยเส้นเลือดแตกเปียกพี่ฝากอันนี้ไปร้านร้านขาหมูได้ไหม
ๆอ่า
ขาหมูร้านเดิม
คุยไปขายไป อ่าเนี่ย ถ้ามัน
ร้านต้องหัวเลี้ยวไง
ถ้าถ้าเพื่อนๆดูคลิป
เหมือนเดิมจ้ะ
แกงคั่วสับปะรดนะมีคนเข้ามา
ได้ ได้
จ่ายก่อน
หวานเจี๊ยบเลย
สับปะรดกำลังสับอยู่เลย จ่ายตังค์แล้ว
หวานอร่อยเลย ประมาณนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมมีแต่ลูกค้าปากหวาน
ทำไปขายไปฮะเจ๊อ๊อด
เล็กก็อร่อยไอเนี้ยต้องเล็กนะถ้าใหญ่ๆมาก อันเนี้ยนี่ไม่จริงๆถ้าแคนตาลูปมันใหญ่
ก็คลิปนี้เป็นคลิป
เปียกเอาร้อยสิบแต่
ดูชีวิตเจ๊อ๊อดนะฮะ
พี่เอาร้อยเดียว
อืม
เอออันนี้อันนี้ไปฝากเขาก่อนนะ จ้ะ
อืม
ได้ได้ อย่างเดียว
นี่
มีแกงสับปะรดมีต้มผักดองกระดูกหมูแล้วก็มีพะแนงหมู น้ำพริกมะขาม จำได้ไหมเนี่ย
อันอันนี้เป็นสปายจากคิว
ใช่มอเตอร์ไซค์ใช่ใช่
คิวมอเตอร์ไซค์ ก็ถึงได้บอกว่า แกงเจ๊อ๊อดเนี่ยเจ็ดโมงก็หมดแล้ว อ่ะต่อเมื่อกี้ทำไมมาขายแกงได้น้อง
อ๋อน้องป่วยติดเตียง คือ ก็ตอนแรกเขาก็ไม่เคยตรวจสุขภาพไม่อะไรเลยนะวัคซีนก็ไม่เคยฉีดไม่เคยอะไรเลยชีวิตเขาอะคืออยู่กับกับลูกชายคนเดียว
อืม ครับ
แล้วลูกชายก็แบบเป็นแบบไม่ค่อยปกติทางสมองอะนะ
อืม นี่คือน้องนะน้องเจ๊อ๊อดนะอ่า
น้องแท้ๆ ใช่แล้วทีนี้เขาก็ ต้องผ่าตัดสมอง ทุกอย่างออฟไปเซ็นหมดเลยที่โรงพยาบาลอะ
เขาก็เลย
เพราะเราเป็นพี่อะเราเป็น
ก็เลยร้านร้านข้าวแกงนั้นก็เลยไม่ได้ขาย
เลิกเลิกขายเลยปิดเลยไม่มีใครทำแทนเลย ก็ บังเอิญเราก็ต้องใส่บาตรกับกิน คือ
คือเมื่อก่อนใส่บาตรกินก็ไปเอาร้านน้อง
ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่มีแล้วทำไงล่ะ
ใช่ว่า
ก็ต้องทำเองละ
ต้องทำเอง
แต่ตอนนั้นไม่ได้ทำขาย
เรา ไม่ทำไม่ได้ทำเลย ทำกินก็ใส่บาตรเนี่ยพอเหลือจากกินก็ พอนั่นคนขอแบ่งก็ให้ไปไม่ได้ไม่ได้คิดตังค์เลยนะแรกๆอ่ะเราก็แบบไม่มั่นใจตัวเองอะนะว่าเราจะทำมาอร่อยไหมอะไรไหม
ครับ ฮะ
ครูมาแล้วเหรอแกงสับปะรดวันเนี้ย
<laughs> คุยไปขายของไป
วันนี้ไม่ได้แกงเขียวหวานแกงสับปะรด กับพะแนงหมูแล้วก็ต้มตับผักกาดดอง
อืม เนี่ยเมนูขายดี ก็เลยทำทำเองเพื่อที่จะทานเพื่อที่จะใส่บาตร
ใช่ ใช่
แล้วก็คนก็ก็เรียกว่าลูกค้าของน้องก็ไม่มีกินเหมือนกัน
ไม่ไม่มีลูกค้าของออสก็เขาก็เห็นเขาว่าเอาทำอะไรอ่ะอ๋อทำอะไรอ่ะบอกอ๋อทำกับข้าวใส่บาตร
คำคำว่าลูกค้า
แล้วก็บอกโอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะพอเขาพูดแค่นี้อ่ะตักให้ลองชิมดูนะ
อืม อืม
ไม่ได้คิดตังค์นะแรกๆไม่ได้คิดก็เราไม่ได้อาชีพนะก็เหมือนกับ
ครับ
ให้เขาไปฟรีๆนี่แหละ แล้วเขาก็มากลับมาโอ้ยอร่อยนะของที่เมื่อวานให้ไปอะไรต่ออะไรบอกให้ทำขายโหแรกๆก็คิดเลยเราจะกล้าทำเหรอเราไม่มีฝีมือเราไม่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 กล้านะเขาบอกใช้ได้เขาก็
อืม
ฟังแบบหลายๆคนอ่ะนะเขาก็บอกโอ้ยใช้ได้นะอร่อยนะ เขาบอกอืมแต่ไม่รู้ออสก็บอกไม่รู้หรอกว่าอร่อยไม่อร่อยแต่ออสก็ สะอาดอ่ะคือต้องทำให้สะอาดอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ แล้วหลักการของเจ๊อ๊อดก็คือเราทำกินเราทำใส่บาตร
ใช่
เราต้องทำให้ดีใช่ไหม
ใช่ ก็เอาของดีทุกอย่างเหมือนกับเนี้ยณตอนนี้ก็ยังใช้ของดีนะถ้าของไม่ดีก็ไม่ทำเลย
อืม อืมอืม
เพราะยังไงเราก็ต้อง คือตักเผื่อไว้ทานเองด้วยอ่ะนะไม่ได้ว่าจะขายเอาเงินอย่างเดียวมันไม่ใช่
อืม
แล้วก็วันหนึ่งจะได้ทุนได้กำไรอะไรก็ไม่มีรู้เลยนะนี่พูดด้วย
อืม
ด้วยความเป็นจริงนะไม่เคยรู้
ทุกวันนี้ก็ไม่รู้กำไร
ไม่รู้ เพราะเราไม่ได้ขายอย่างเดียวใช่ไหม
ทำเอ่อทำไปขายไป
ก็ลงทุนมาก็ คือเหมือนกับเราเอามีเงินก้อนหนึ่งเราก็ลงทุนอยู่งี้เราไม่ได้ต้องไปชักมาใหม่อะไรเราก็โอเค
ได้กินได้ทำบุญ
ใช่
อืม
เพราะเราก็อายุขนาดนี้แล้วเนอะแต่ก็ยังต้อง มีรายจ่ายนะ
อ่าอ่า
ดูแลน้อง กับหลานน่ะ
อ่า
เขาต้องการอะไรเราก็ต้องหาให้เขา ไปหาหมอหมอนัดค่ารถค่าลาอะไรก็อยู่กับออสหมดอ่ะพูดจริง
ฮะ ทุกวันนี้ก็ยังดูแลอยู่
ยังอยู่ยังดูแลเขายังอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่ อยู่นครปฐมนะเอาไปอยู่บ้านออสเลยนะ
อืมอืมอืม อ่ะ
เพราะเราจะไปทิ้งยังไงอะเนาะ
ดังนั้นคนคนจะรู้จักเจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อดเป็นคนนครปฐม แล้ว เอฟ ซี ก็ถามเอ้าอยู่นครปฐมแล้วมาขายถึงนี่ยังไง
ขายที่เนี่ยเกือบเกือบหกสิบปีเต็มแล้วนะเนี่ย
อืม
เพราะตามแม่มาตอนเด็กๆอะนะก็ไม่ค่อยได้เรียนหรอกเพราะเพราะเป็นคนโตเป็นลูกคนโต
อืม อ่า
แม่ก็พอของเยอะหน่อยออสไปช่วยแม่ออสก็มาแล้ว
ก็ตลาดนี้แหละ
ใช่แล้วเป็นคนชอบด้วยชอบค้าขาย
อ
อืม
ื ม
แบบเรื่องคิดเลขคิดอะไรอ่ะออสเก่งคือแบบ
อืม
เรียนก็ไม่ค่อยได้ไปเรียนนะจบป สี่เนี่ยไม่ค่อยได้ไปเรียนหรอก แล้วก็กลับไปบ้านสมัยก่อนเราเด็กๆเราก็อยากได้ตังค์นะปีนต้นมะขามไปเก็บมะขามอ่อนบ้างไปเก็บดอกสโหน่บ้างไปเก็บผักบุ้งผักกระถินมาขาย
อืม <laughs> อืม
ได้ตังค์เราก็เออดีใจเป็นเด็กอะนะ
อ่าอ่า
ก็ไม่อยากไปเรียน ก็เลยแม่ก็เลยบอกเออ
อะไรเกเรนี่ไม่
ไม่ได้เกนะคือต้องไม่ไม่ได้เกไม่ได้เกไม่ได้เป็นคนเกเลยเชื่อ
ไม่เกเหรอ แต่ว่าอยากอยากอยากทำมาหากิน
ใช่ก็อยากช่วยพ่อแม่ด้วยอะไรประมาณนี้เพราะน้องหลายคนไงน้องต้อง น้องทั้งหมดสี่คนนะออสเป็นคนโตแต่มีพี่สาวเขาก็เสียชีวิตตั้งแต่แปดขวบ
อืมอืม จ้ะ อ่า
ออสหกขวบพี่สาวแปดขวบ
ดังนั้นก็เหมือนกับเราก็ต้องเป็นหลักให้ครอบครัว
ใช่ออสก็เป็นทุกอย่างเลยเพราะ
ก็ต้องรับ รับการค้าขายต่อ
ใช่เพราะแม่เขาเป็นคนใจดีมากตลาดนี้จะรู้เลยว่าแม่เป็นคนใจดีก็โดนหลอกโดนขโมยเรื่อยเลยแม่
อืม
แต่ออสคือเป็นคนหูตาไวนะจะไม่ยอมอะใครมาขโมยของแม่นี่จะไม่ยอมเลย
อืม อื ม เพราะฉะนั้นเจ๊อ๊อดก็ก็เป็นแม่ค้าแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตค้าขายอยู่ในตลาดเนี้ย
คนเขา ใช่
มากี่ปีแล้วเนี่ยหก
เกือบหกสิบ
ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยสิ
ตั้งเด็กๆยังไม่เข้าโรงเรียนอะคิดดูอาจารย์
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนจะบอกว่าเอ้าหกสิบปีเจ๊อ๊อดอายุเท่าไหร่กันหกสิบปีอยู่หกสิบปีแสดงว่า
ใช่ ตั้งแต่ออสยังไม่เข้าโรงเรียน
แสดงว่าตอนนี้ก็หกสิบกว่า
ใช่หกสิบห้าแล้วอะ
อืม ที่ถามเนี่ยเพราะว่า ก่อนก่อนเมื่อคืนอ่ะก่อนมามาหาเจ๊อ๊อดอ่ะก็ก็เปิดคลิปดู เปิดคิดคอนเทนต์เจ๊อ๊อดอ่ะก็มองว่าเออเดี๋ยวคอนเทนต์นะเดี๋ยว สัมภาษณ์เจ๊อ๊อดดีกว่าเพราะมีคนถามมาเยอะ
คนก็บอกโอ๊ยหน้าตาไม่น่ามีทุกข์ไม่น่ามีอะไรเลยบอกโอ๊ยจริงๆอะเยอะแต่ทีนี้เราถ้าเราทุกข์ไปตัวเราก็แย่นี่
ใช่ อืม
ถ้าเราเป็นอะไรไปน้องจะทำไง
อืม
มันก็ไม่ได้
คือเขาเห็นว่าเจ๊อ๊อดพูดอะไรพูดคุยสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ใช่อ๋อจะเป็นคนอย่างนี้นะ
ว่าคงจะ
คือไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ ลึกๆอะมัน <laughs> ใครจะบอกไม่เครียดนะ
ใช่ อ่าตอนนี้เรื่องครอบครัวแต่เด็ก
ก็
ตอนนี้เห็นบอกเลี้ยงเลี้ยงอะไรดูแลน้องอ่ะแล้วลูกเต้าของเราอ่ะ
ลูกเหรอลูกก็คือคนโตก็ทำงานมหิดลเขาก็มีภาระของเขาเนอะเรียนจบแล้วแต่เขาก็มี
เรียนจบแล้วเรียนจบแล้ว มีลูกกี่คน
สองคนค่ะ
มีสองคน
เขาก็มีภาระของเขาเนอะซื้อบ้านผ่อนรถซื้ออะไรเขาแล้วมีโรคประจำตัวด้วยนะลูกสาวที่เคยมาช่วยนะ
อืมอืม อืม อ่า
วันนั้น
ลูกลูกนี่เป็นลูกสาวทั้งคู่
ลูกสาวทั้งคู่
อ๋อ
คือ คนโตอ่ะวันนั้นอยู่ๆเจ็บจี๊ดข้างซ้ายเขาจะไปทำงานนะนะดีว่าเขาขี่รถไปได้ไปโรงพยาบาลมหิดลนะนะ
อืม
พอไปถึงเพื่อ หมอเพื่ออะไรเขาอุ้ยเขาตรวจดูเขารีบส่งโรงพยาบาลเลยนะ
อืม
เขาก็ตกใจโทรมาแม่แม่หมอต้องการญาติด่วน
อืม
เออก็ต้องไป
มีลูกสาวสองคน
ใช่
แล้วแล้วสามีช่วย สามีเจ๊อ๊อดขอโทษตอน
อ๋อเสียไปหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อเสียไปหลายปีแล้ว
ใช่ แต่
ก็
ตอนที่เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ได้เก่งค้าขายนะเพราะเขาเป็นลูกคนเดียวนะเป็นลูกชายคนเดียวเขาไม่ได้เก่งค้าขายก็
ก็เลย อืม ครับ
มาช่วยขับรถแรกๆเขาก็ขับรถมา ขับรถมาตอนหลังๆเขาป่วยเรื่อย
อืม
สามีนะป่วยเรื่อยเป็นเบาหวานเป็นตอนหลังก็ลงไตลงอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ออสไม่ไม่เคยขับรถเองนะสมัยก่อนก็ไม่เคยขับนะ ทีนี้เราจะทำไงอะเราคิด
รถยนต์
รถรถยนต์เนี่ย
รถยนต์ อืม
ต้องใช้รถบรรทุกมาไง
อ่า
ใช่ไหมของเนี่ยมาจากนครปฐมอ่ะ
ใส่ของใส่อะไรมาขาย
ออสก็ตัดสินใจโอ้โหบางทีแบบ
เรียกว่าตอนที่สามียังอยู่นี่ไม่ขับรถไม่เป็น
ไม่เป็น
เพราะใช้สามี
ไม่เป็น ใช่
ขับ
ทีนี้เราบ่อยครั้งบ่อยครั้งก็แบบในใจก็โอ้โหน่าโมโหเหมือนกันอะไรเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ของเต็มรถแล้วเงี้ยเราลงทุนแล้วอะเนาะ
อ่ามัน กลายเป็นว่าเขาเขาขับไม่ได้
แล้วพอนั่นเขามาไม่ไหวเออเราไม่เข้าใจว่าเขาเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะแต่เห็นเป็นบ่อยไง
อืม แต่ของเราก็จะต้องขายอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลย ใช่ทีนี้ทำไงเดี๋ยวของเน่าของเสียลูกค้ารออยู่อะไรประมาณนี้คิดไปหมดเลย
ไม่ขาย ไม่ขายก็ไม่ได้ อืม
แล้วทีนี้นึกยังไง เพราะความยังไงเราโมโหด้วยหรืออะไรด้วยก็เลยขับรถเอง
กระโดดขึ้นขับเลย
ใช่ ก็
ทั้งทั้งที่ไม่เคยหัด
ไม่เคยไม่เคยคือคิดว่าใจเรากล้าหรือยังนะ
แล้วแล้วยังไงอะมองแบบดูนั่งเป็นผู้นั่งมาตลอดแล้วก็สังเกตเอา
ใช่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 
รถรถแบบไหนรถกระบะ
รถกระบะตอนแรกก็มีเกียร์นะ
เออ
แต่ตอนนี้ไปเปลี่ยนไม่มีเกียร์แล้ว
ตอนแรกก็ก็คือกระบะเกียร์กระปุก
ใช่โตต้าอะไรใช่ก็โอ้โหตอนจะขึ้นสะพานนี่โอ้โหใจตุ้มตุ้มตุ้มต่อม
ต้องเข้าเกียร์หนึ่งสองสาม เออ
รถติดอ่ะ
เออ
มันจะถอยหลังไหมจะอะไรไหม
ขับคนเดียวไหมวันตอนนั้น
คนเดียว
คนเดียวมาคนเดียวเลย
ใช่ เออคิดอ่ะอ่ะอะไรจะเกิดก็เกิดเนาะ
อืมครูลุย
ใช่ต้องทำให้ได้อ่ะไม่ใช่ว่าอีกคน
ต้องอยู่ให้ได้เออ
อีกคนเหมือนกับอีกคนตายเราจะตายตามมันไม่ใช่ไงนะ
อืม
เราก็ต้องอยู่ให้ได้
มันยังมีชีวิตข้างหลังเราอีก
ใช่ใช่
เนาะมันไม่ใช่ว่าแต่เขาแต่เราเนาะ
อืม
มันยังมีชีวิตแล้วถ้าถ้าเรายืนไม่ได้คนอื่นก็จะล้มไปกับเราด้วยอืม
ใช่ใช่ นี่ก็ยังนึกถึงน้องเนี่ยถ้าพูดถึงเออถ้าเราเสียก่อนแล้วเขาจะอยู่ยังไงจะอะไรแต่ทีนี้คนก็บอกอย่าไปคิดถึงตอนนั้นเลย
จ้ะ แล้วยังลูกของน้องอีกอะ
ใช่
อืมที่บอกว่าลูกของน้องก็ไม่เต็มร้อย
แต่ดีนะเขายังดูแม่เขาได้นะเราไม่ต้องเสียค่าดูแลนะไม่งั้นโหแย่เลยเดือนหลายหมื่นเราก็
อ่าดีดีดี ไม่งั้นเนี่ยเราถ้าเราต้องไปดูตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็มาทำงานหาเงินไม่ได้
หมดปัญญาเลยอะ ไม่ได้ใช่แต่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะอะไรตังหมดหรืออะไรเขาก็จะโทรมาป้าอ๊อดไอ้นู่นไอ้นี่แม้แต่รองเท้าขาดนะป้าอ๊อดรองเท้าชินขาดบอกเออเดี๋ยวป้าซื้อให้
อื
ก็ต้องทุกอย่างอ่ะคือเขาไม่ค่อยเต็มร้อยอ่ะเราก็เข้าใจอ่ะนะ
ม ใช่
รู้เรื่องแต่บางอย่างก็พูดไม่รู้
เพราะว่าได้ยินเวลาเจ๊อ๊อดบอกว่าเออใครใครมาซื้อเจ๊อ๊อดก็ได้บุญด้วยเนี่ยจากอย่างเงี้ย
เหมือนกับ เหมือนกับ ใช่ใช่
ใครมาอุดหนุนเจ๊อ๊อดก็ได้บุญด้วยเพราะเจ๊อ๊อดใส่บาตรและเจ๊อ๊อดก็เอาไปดูแลคนป่วย
ใช่ประมาณนั้นแหละ คนก็บอกโอ้ยเดี๋ยวชาติหน้าจะได้สบายบอกไม่ต้องการชาติหน้าแล้วชาตินี้ขอให้สบายมั่งก็ยังดีเนาะ
<laughs>
อายุจนหกสิบฝ่ายังต้องทำมันไม่ใช่ไง
อ่ะ อืมตอนนี้คนก็รู้จักเจ๊อ๊อดแล้วโอเคชีวิตเจ๊อ๊อด
เป็นอย่างเงี้ย
ตอนนี้ เอฟ ซี ที่มา เอฟ ซี ที่มามามาหามาสู่เป็นยังไงบ้าง มาเยอะไหม
<laughs> เยอะมากเลย เขาเขามาเยอะมากเลย
<laughs> พอพอพูดถึง เอฟ ซี นี่ยิ้มแป้นเลยนะแสดงว่า
ก็ดีใจอะนะคนนะ
ดีใจนะ มีคนรู้จัก
ยังยังแบบว่าคนไทยก็อย่างเงี้ยนะ
อืม
มีอะไรเขาก็อาจจะช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีคนถามบอกว่าเอ้า อยู่ๆไปถ่ายเจ๊อ๊อดได้ยังไงอาจารย์ไปรู้จักเจ๊อ๊อดได้ยังไงก็บางคนก็บอกเอออาจารย์เก่งนะไปสรรหาแม่ครัวไปสรรหาคนดีๆสาสรรหาคนสวยๆ
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หรอก
สรรหาคนสวยๆสรรหาคนเก่ง
อ๋อเห็นเห็นพี่โดโดเดินผ่านอ๋อก็อ้าวนี่พี่โดโดอ๋อดูเทปทองไงก็จำได้ว่าอ้าวนี่อาจารย์
ๆเออ อ่า เดินมาทางนี้นี่ผมเดินมาทางนี้
พี่โดโด ใช่
วันนั้นน่ะผม
อ๋อก็เลยทักเลย
วันนั้นผมจะไปนี่จะเลี้ยวไปทางนี้เพื่อจะไปถ่ายคลิปร้านกาแฟสุริยา
ขอขอออกมาเอาน้ำตาล
เออไปเอาน้ำตาลอ่า ไปเดินตามไป
ตรงนี้เอง
อย่างที่บอกฮะเจ๊อ๊อดนี่วัตถุดิบของแก
แถวนี้
วัตถุดิบของแกก็อยู่รอบๆตัวแกนี่แหละ อ่ะเดินไป
โลแล้ว
อันนี้ร้านผักประจำอีกร้านหนึ่ง
หนูอยู่ตรงไหน หนูน้ำตาล
เดินเดินมาหยิบเดินมาหยิบรู้หมดอะเหมือนร้านตัวเองเลยเนี่ย
ขโมยประจำไง
เออ อันนี้ก็เป็นร้านประจำฮะตะตะโกนบอกจะเอาอะไรตะโกนบอกเอาได้ <laughs> รู้หมดเขาอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ยไปรื้อรังเขาหมด
ขโมยทุกวัน เดี๋ยวถ้ามันได้
อย่างว่าแหละขาขาเก๋า
คนบอกว่าเราเป็นเจ้าแม่ตลาดแล้วบอกไม่ใช่หรอกถ้าเป็นเจ้าแม่ให้หวยแล้ว
เจ้าแม่ตลาดใช่ แล้วแถมร้านอยู่สี่แยกด้วยเนี่ยลูกค้าก็เริ่มมา
ถูก
ลูกค้าก็เริ่มมาดูว่ามีอะไรทานบ้าง
อร่อยมากเลย ถุงหนึ่งสับรสสวยนะ
อ่า
ได้จ้ะ
อ่าได้แล้วน้ำตาลหาน้ำตาล
เนี่ยต้องใช้น้ำตาลดี
ใช่ รู้ว่าร้านนี้ของดี
มีมีเขาก็มีอย่างราคาถูกแต่ไม่เอา
คือเดินถ่ายตามเนี่ยว่าบางที เอฟ ซี มาหาเจ๊อ๊อดเนี่ยจะได้รู้ว่าเออเจ๊อ๊อดใช้อะไรตรงไหนของดีอยู่ตรงไหนเนาะ
ใช่น้ำตาลถูกก็มีแต่มันไม่หอม
อ่ะพูดเรื่องรู้จักกันได้ยังไงเดินมาทางนี้แหละ ผมก็
เอาเรียกเอง
เออ ก็เพื่อนๆไปดูคลิปได้ฮะคลิปถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเจ๊อ๊อดมายังไงนะไปดูคลิปที่ชื่อว่าสุริยากาแฟ
อืม
เพราะว่าหลังข้างข้างหลังเนี่ยเป็นคลองบางหลวงเนาะ
ใช่
แล้วก็มีร้านกาแฟเก่าแก่ขายมาหลายรุ่นแล้วเป็นร้านกาแฟรุ่นเก่า คนสมัยโบราณเนี่ยเขามาตลาดเขามาทางคลองใช่ไหม
ใช่มาเรือมาเรือมาเรือ
สมัยรุ่นแม่เจ๊อ๊อดอะมาเรือ เนี่ยก็
แต่แม่ไม่ไม่ได้มาไม่ได้มาเรือมาจากนครปฐมมารถ
อ่า แต่คนก็จะขึ้นมาทางนี้ทางนี้คือ
ใช่
คลองบางหลวง
ใช่
แล้วผมก็เดินมาเนี่ยพอเดินมาปุ๊บ เดินตรงมาอย่างเงี้ยอ่าให้ดูเนี่ยผมเดินมาทางนี้เนี่ยผมเดินจุเดินมากับพี่โดโด้ตรงนี้เนี่ยเดินเดินมาเดินมาอย่างนี้ เดินมาก็ถือกำลังบอกว่าเนี่ยเลี้ยวไปทางนี้ เจ๊อ๊อดก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละเจ๊อ๊อดก็อ้าวพี่โดโด้ใช่ไหม ก็เลย
อ๋อตาไวปากไวอ่ะจะเรียกเลยอ่ะ
อ่าเรียกอ้าวพี่โดโด้ โดโด้นี่นาใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็เลยอ่ะทักทายกันแป๊บหนึ่งแต่ว่าเราเราก็จะไปเนี่ยคลองบางหลวงเนี่ยยังมืดอยู่ตีสี่ตอนนี้แต่ตอนนั้นมาประมาณสิบโมงอะเนาะ
ใช่ขายกันนี้ใช่
ใกล้ปิดร้านละ พอผมไปนั่งกินตรงนั้นเจ๊อ๊อดก็เลยเดินตามไปเดินตามไปหา
เลยตามไปคุยไงอยากคุยด้วยอะไรแบบเนี้ย
ก็เลย ตามไปคุยอยากคุยด้วย
เพราะเราเราเริ่มเริ่มเริ่มจะทำอาหารเริ่มเริ่มติดตามอ่ะคลิปของอาจารย์แล้วไง
อ่า จาก จากเชฟทอง
ใช่
ก็เลยทำทำให้รู้จักอ่า ก็มีหลายคนนะบอกว่าเนี่ยเปิดร้านข้าวแกงได้เพราะว่าคลิปอาจารย์เพราะว่าเชฟทองเพราะว่าคนนั้นคนนี้
ใช่ ใช่
อย่างคนอยู่อุดรอย่างเงี้ยเขาไปขายข้าวขาหมูอยู่อุดรเขา
เขาก็เชื่อมั่นฝีมืออาจารย์อ่ะ
ผม ผมผมก็ไม่รู้จักเขาหรอกผมว่าขับรถไปกินขาหมู จอดรถเขาก็อ้าว อ้าวอาจารย์นี่นาโดโด้นี่นาบอกเอารู้จักผมได้ไงเขาดูเฮียเออร์เพราะเฮียเออร์เขาขายขาหมู
ใช่
เนี่ยหลังหลัง
เนี่ยเออก็ดูเหมือนกันแต่น้อย
ใช่เพราะว่าไม่ไม่ได้ขายขาหมู
ใช่
ดังตั้งแต่นั้นมาก็เลยคุยกับพอพอหลังกล้องก็คุยเจ๊อ๊อดทำอะไรอะไรก็ก็นัดมาถ่ายเลย อ่า อันนี้ตักเตรียมเตรียมขายใช่ไหมฮะ
ลูกค้าสั่ง
อ่า อ่าอันนี้ก็คือ เล่าให้ฟังว่ารู้จักเจ๊อ๊อดได้ยังไงเออ
ไม่ได้ไม่ได้มดเท็จอะไรมาถามคนตลาดได้ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ ใช่
เป็นอย่างนั้นจริงไหมอะไรไหม
ใช่ อ่ะตอนนี้มา ล้วงลึกเคล็ดลับส่วนตัว คนบอกว่าไม่น่าเชื่อเลย คนส่วนมากจะชมอะสวยแม่ค้าสวย
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อาจารย์สวย ดูจากคลิปแล้วอาจารย์เนี่ยสรรหาแม่ค้าที่สวยๆมา พอตอนหลังมันมีคลิปหนึ่งที่เจ๊อ๊อดบอกว่าเจ๊อ๊อดอายุเท่านี้เท่านี้แล้วเขาบอกไม่เชื่อเลย
โอเค ใช่ จะหลอกเพื่ออะไรล่ะเนอะ
เออ มีเคล็ดลับยังไงเคล็ดลับความสวย
หลอกก็ไม่ได้ตังค์ ไม่เคยไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยทำอะไรเลยหน้าตาผิวพรรณไม่เคยอะไรเลย
ไม่เคยอะไรเลย
คือ ทาแป้งทาปากแค่นี้แหละไม่ต้องไปทำอะไรเลย
อืม ไม่ใช่ว่าวันนี้อาจารย์จะมาฉัน
ไม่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 ก็ปกติอย่างนี้ไม่มีไม่มี
เลือกเสื้อแต่งหน้าทำผม ผมไม่ทำด้วยใส่หมวกตลอด
ไม่มี
เพราะว่าทำกับข้าว
ใช่ก็
จะเป็นด้วยอะไร
ตัวตนเป็นอย่างนี้อะนะเรานะ
เป็นด้วยที่เรารักษาอะไรนะไม่ไม่ไม่
ไม่นะ
ทำจิตใจ
คิดอย่างเดียวคือใช่ต้องอยู่ให้ได้ต้องอยู่ให้ได้ นะ
อ่าทำจิตใจให้ร่าเริง
เพราะยังมีคนรอเราอยู่อะไรประมาณเนี้ยเราแบบคิดว่าเราต้องอยู่ให้ได้เราต้องอยู่ให้ได้
ผ่องใส อ่า แต่ไม่แต่ไม่จมกับความทุกข์
ใช่แต่ก็มีเวลาอยู่คนเดียวนะก็คิดนะอาจารย์
ใช่ อืม
อุ้ยเรายังไงอะไร
ชีวิตเรา
มีนะคนเรามันไม่ใช่ว่าจะ
เออ ฮะ
ใครบอกว่าใครไม่ไม่ไม่ทุกข์ไม่ไม่จริงหรอกอาจารย์
เออ แต่ว่า เขาดูว่าเจ๊อ๊อดสดใสไง
ใช่ใช่
อย่างเช่นคุยกับผมเนี่ยเนี่ยคุยไปเดี๋ยวก็ยิ้มพอพูดนั้นเดี๋ยวก็ยิ้ม
ใช่ใช่
แล้วก็พูดจา
เราจะเอาเอาเอาแบบความทุกข์ให้คนอื่นกับทุกข์กับเรามันไม่ใช่ไง
อืมใช่ เนี่ยจะสัมภาษณ์จนกว่าเจ๊อ๊อดจะผัดทำพะแนงเสร็จ
เคี่ยวเคี่ยวหมูให้นุ่มๆ
<laughs> คือจริงๆวันเนี้ยผมผมผมว่าเออเจ๊อ๊อดทำอะไรอ่ะพะแนงขายซ้ำแล้วบอกว่าไม่ได้คนสั่ง มีคนสั่ง ดังนั้นเนี่ยเจ๊เอ่อเจ๊อ๊อดยังติดผมก็คืออะไรนะอยากทานมัสมั่น อยากทานตือฮวนฝีมือเจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อดบอกถนัดตือฮวนนะ
ถนัดตือหวนมัสมั่นยังคือคือออนไม่ค่อยชอบทานก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะพูดถึงนะแต่ทำได้
ถนัดตือฮวน เออ เออแต่เคยแต่ทำขายอยู่
ทำแต่
แล้วก็แล้วก็
ถนัด
จับฉ่ายเจ๊อ๊อดก็ถนัด
จับฉ่ายได้
นะ
เมนู
ตอนนี้
คืออะไรที่เราทานเป็นอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืมแต่เจ๊อ๊อดไม่ไม่ทำเนื้อขาย
ไม่ขายไม่ขาย
แต่ทานเนื้อไหม
ทานแต่ไม่ไม่ทำขายไม่กล้ามาทำเลยอ่ะ
เอ่อเพราะอะไรไม่ทำขาย
ก็แบบลูกค้าเขาไม่ทานเนื้อเราก็จะมาทำอย่างนี้มันก็กระทะเดียวกันอะไรเขาก็นับถือนะมันก็ไม่ดีอ่ะ
อ่าอ่าอ่าอ๋อโอเค
ถึงเราเรานั่นก็จริงเขาเห็นก็ไม่ดีเราก็รู้อยู่กับใจเอาอย่างอาจารย์ไม่ทานเนื้อเอามาทำเอากระทะเนี้ยเหรอ
อืม อืม ครับ
มันก็ไม่ดีอ่ะนะก็เลยไม่ทำเลย
อืม
อยากทำทำที่บ้านเลย
ฮะ ก็ทำทานที่บ้าน
ใช่
อืมเปล่าก็เลยจะพูดว่า ทำพะแนงอร่อยติดใจอย่างเงี้ยพะแนงเนื้อเนี่ย
อร่อยสุดยอดเลยนะ
ถ้าเจ๊อ๊อดทำ
ทำไม่ได้
เมื่อไหร่จะได้ชิมเนี่ย
ตลาดนี้ไม่ได้เลย
ตามตามตามไปถ่ายทำที่ที่บ้านไหม
มีมีลูกค้าบอกให้ทำโอ้มันก็ไม่สะดวก
อืมเกิดเกิดวันไหนวันไหนเจ๊อ๊อดบอกว่าเอออยู่บ้าน ไม่มีวันหยุดนี่เจ๊อ๊อดมานี่ทุกวันไม่เคยหยุด
ไม่ไม่สะดวกเลยไปบ้านใช่ไม่เคยเลย
ไม่เคยหยุดเนาะ ก็
นอกจากเจ็บป่วย
ก็ชีวิตเจ๊อ๊อดก็คือว่าเช้า มาจากนครปฐมเหรอ เอฟ ซี ก็ถาม
อ๋อ อาทิตย์จะกลับสักสองวันนะ
อ่า
ประมาณเนี้ย
คือบ้านเป็นหลังเป็นบ้านหลักที่เราก็อยู่นครปฐม
แต่ ใช่บ้านเกิดอยู่ที่นั่นเลย
อ่าแล้วแต่เราไม่กลับแล้วอยู่ไหน
อยู่เช่าเช่าอยู่เช่าบ้านอยู่เช่าคอนโดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ๆนี้
ใกล้ไม่ไกล
อืม
ไม่งั้นเหนื่อยอะนะอายุเยอะแล้วเราขับ
ก็อยู่กับลูก
อยู่คนเดียว
อ่าแล้วลูก
ลูกเขาก็อยู่บ้านใช่
อยู่บ้านนครปฐมอ่า ก็อยู่คนเดียวเพราะว่าเช้าเช้าตื่นกี่โมงเนี่ย
ตีหนึ่งกว่าๆก็ตื่นแล้วทุกวันเลย
ตีหนึ่งตื่น
อืมทุกวันเลย
ไกลจากไกลจากตลาดไหม
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกล
ตีหนึ่งตื่นอ่ะลูกค้าซื้อขายซื้อแกง
อะไรดีพี่
ทั่วด้วย
จ้ะ
อ่าซื้อถั่วถั่วเจ๊อ๊อดอร่อยมากนะเพื่อนๆถั่วเนี่ยเม็ดเต็มตลอดเจ๊อ๊อดเขาคัดสรร
ใช่
เขาคัดสรรเจ้าถั่วที่อร่อย ใช่ไหม พี่พี่ลูกค้าประจำอ่ะเนี่ย
เนี่ยซื้อประจำเลยพี่เนี่ย
ซื้อประจำน้ำพริกมะขาม
พี่เนี่ยซื้อประจำช่วยซื้อประจำเลย
ถั่วเนี่ยใครชอบทานถั่วต้มเนี่ย เนี่ยเวลาผม
อร่อยไหมพี่
เวลาผมตัดคลิป
บอกเดี๋ยวเขาออกออกไอ้นั่นนะคลิปนะ
ออก TikTok
ใช่
ล้านวิว
ร้านวิวเลย
นี่ไงของเจ๊อ๊อดเนี่ยร้านจะร้านเนี่ยจะต้องดันเจ๊อ๊อดให้ได้ร้านหนึ่ง
ช่องยูโดโด้พาเที่ยว
อยู่ใน YouTube จ้ะอยู่ใน YouTube
โดโด้
ใช่
โดโด้พาเที่ยว พี่ลองไปกดดูใน YouTube อะฮะ ได้เห็นตัวเองแล้วนะ
เห็นแน่เลย
<laughs> ลูกค้าประจำเนี่ยอ่านี่ฮะ
แปดสิบบาทจ้ะ
ถั่ว อ่า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับอ่าฝากช่องด้วยครับ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
โดโด้พาเที่ยว
คุณอาเอาถั่วไหมคะ
นี่
นุ่มเลย ถั่วนุ่มนะลองชิมก่อน
ก็ บางทีก็เป็นเป็นคุณ
คุณอาไปชิมก่อน
เป็นคุณครูเนาะที่ว่า
นี่เป็นครูโรงเรียนจินดามณีนะ
ใช่หลายหลายหลายโรงเรียนโรงเรียนครูตั๊กก็มาซื้อนี่ใช่ไหม
มามามา
ก็มาซื้อมาซื้อผลไม้เจ๊อ๊อดนี่แหละ
ใช่ โรงเรียนย่านนี้ส่วนมากจะมาซื้อที่ร้านนะ
เนี่ยตีสี่ตีสี่กว่ากว่านี่เกือบอ่ะ
แล้วก็วัดอ่ะวัดเวลามีงานจะมาซื้อที่นี่เลย
จะตีห้ายัง จะมาซื้อที่นี่
วัดปากน้ำเมื่อสองวันก็ซื้อสับปะรดไปสามพันกว่าน่ะ
อ่า ครับ
ปอกด้วยนะ
อ๋อ อ่านั่งปอกสามนั่งปอกเลย
เขาก็ซื้ออย่างดี อ๋อแต่ออนก็ปอกไม่นานหรอกคือไวไง
มืออาชีพอยู่แล้ว
ใช่
ใครอยากรู้วิธีการปอกสับผมเนี่ยคนหนึ่งนะปอกสับปะรดไม่เป็นทำคลิปไปละเพื่อนๆลองย้อนดู
แล้วก็
เทคนิคปอกสับปะรดของเจ๊อ๊อด อืม
เท่าเดิมสองถุงนะ ถ้าเบื่อก็ถุงเดียวแต่ถ้านั่นก็สองสองนะ
คุยไปขายไปทำกับข้าวไป คนเดียว
ไม่น่าไม่น่า
หญิงเหล็ก เออ
<laughs> เนี่ยมี
ทำคนเดียว
อาจารย์คนที่เก้าสิบเก้าแล้วที่พูดว่าอ๋อ
ใช่ใช่
เราเป็นหญิงเหล็ก
พอใครรู้ชีวิตแล้วก็ต้องเออ
แกงเขียวหวานวันจันทร์นะ เนอะนะ
เออเขียวหวานก็ยังไม่ได้ดูนะเนี่ย
เขียวหวานอะไรหมูหรือ จ้ะได้วันจันทร์ก็ได้
อืม
จ้ะ เดี๋ยววันจันทร์ทำให้
เออตีห้า ก็กับข้าวเช้าก็เสร็จประมาณตีห้าเนาะเสร็จทุกอย่างตีห้าก็ได้
ใช่
ก็ใครจะอุดหนุนเจ๊อ๊อดจะโทรมาก่อนก็ได้เนาะโทรมาให้ตักไว้นะ เพราะว่าเสร็จตีห้าประมาณเจ็ดโมงก็น่าจะหมด ตอนนี้เกิดใครจะมาเก้าโมงสิบโมงก็โทรมาหาเจ๊อ๊อดก่อนเจ๊อ๊อดตักให้หน่อย
เนี่ย เนี่ยทำไปก็ขายไป
เออวันนี้มีอะไรตักไว้ให้หน่อย นอนอยู่บนเตียงก็ตีตีตีหกโมงตีห้าตื่นมาก็หมุนหาเจ๊อ๊อด ตักให้หน่อยวันนี้มีแกงอะไรแล้วก็แปดเก้าโมงมาเอาอย่างนี้ได้เนาะ เบอร์อะไรเจ๊อ๊อดเบอร์อะไรอ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกสามค่ะ
อ่าเนี่ยโทรมา แล้วก็เดี๋ยวอีกอ่ะมีคนบอกไว้อาจารย์ช่วยบอกด้วยร้านอยู่ตรงไหนอะไรไหนนี่เขาเรียกว่าเจ๊อ๊อดตลาดพลูหญิงเหล็ก เจ้าแม่ตลาดวัดกลาง วัดจันทารามนะ เออ
วัดจันทาราม
อ่าก็ประมาณนี้นะนี่ก็คือชีวิตเจ๊อ๊อด อยากบอกอะไร เอฟ ซี ไหมอ่ะคุยกับ เอฟซี หน่อยขอบคุณหรือจะยังไงอ่ะ
อ๋อก็ ก็ ทุกคอมเมนต์นะ ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยที่แบบ ช่วยซื้อช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ก็ได้บุญด้วยกันนะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเอออ๋อก็ขอขอบคุณมากๆเลย
ทำให้ ทำให้เจ๊อ๊อดอะไรดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขหน่อยนะมีมี
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอฟ ซีก็
ถึงถึงเหนื่อยก็รับได้แบบเนี้ย
เอฟ ซีมานี่ยินดีต้อนรับนะเห็นมากันแต่ก็
จ้ะ แล้วก็มาเป็นพูดว่าเออแม่ค้าใจดีนะอะไรเนี่ยบอก
อืมแต่ก็แต่ก็สงสารมาแล้วผิดหวังกลับไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใช้วิธีโทรมาก่อนแล้วกัน
เราจะอะไรแล้วเนาะ ใช่ใช่
อ่ะเสร็จพอดีไหมเนี่ย
เสร็จใส่มะเขือพวงก็เสร็จ
<laughs> เสร็จพอดี อ่ามะเขือพวงที่มีเคล็ดลับ อ่า ก็ ดีใจที่ได้รู้จักเจ๊อ๊อดนะครับ
อ่า
ขอบคุณที่ทักผมในวันนั้น ทำให้เราได้รู้จักกัน แล้วทำให้ อย่างน้อยที่ผมคุยกับเจ๊อ๊อดวันนี้บางคนว่าเอ้ยมาถ่ายพะแนงทำดูแล้ว แต่ผมคิดว่า คนที่ได้ฟังชีวิตของเจ๊อ๊อดเนี่ยอย่างน้อยๆก็ไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตแหละ
ใช่ใช่
เนาะคนทุกคนอาจจะลำบาก แต่อย่าคิดว่าตัวเองอ่ะลำบากอยู่คนเดียวแล้วก็ไปคิดสั้นคิดอะไรอย่างนี้เนี่ยดูชีวิตเจ๊อ๊อดนะฮะอย่างน้อยเจ๊อ๊อดก็ได้บุญได้กุศลแล้วล่ะวันนี้ใครดูคลิปนี้
ใช่
แล้วเป็นการสร้างกำลังใจให้กับเขา เจ๊อ๊อดก็ได้บุญด้วย ผมก็ได้พลอยได้ผลบุญไปกับเจ๊อ๊อดด้วยนะ ขอบคุณเจ๊อ๊อดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ